สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณคุณครูปั๊มอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ออกจากบ้านสวมแมสนะครับให้ถูกต้องด้วยนะครับสวมอย่างน้อยสองชั้นแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะออกจากบ้านหรืออยู่ในบ้านให้เด็กๆหมั่นล้างมือให้สะอาดนะครับเด็กๆเพื่อป้องกันโรคระบาดที่กำลังเกิดตอนนี้นะครับเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ด้วยนะครับเด็กๆวันนี้ครูปั๊มจะมาสอนนะครับเรื่องกลอนดอกสร้อยเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะฝึกกันเราไปช่วงนี้ก่อนครับนั่นคือ คำศัพท์น่ารู้นั่นเองวันนี้ครูปั๊มขอเสนอคำว่าบริสุทธิ์หมายถึงไม่มีอะไรเจือปนนะครับบริสุทธิ์อีกรอบนะครับบริสุทธิ์หมายถึงไม่มีอะไรเจือปนอ่าพลัดหมายถึงตกพลัดนะครับพลัดหมายถึงตกพลัดอ่าโอเค โลภคำที่สามนะครับโลภหมายถึงอยากได้ ไม่รู้จักพอโลภหมายถึงอยากได้ไม่รู้จักพอเด็กๆอย่าลืมกลับไปท่องถ้าจำไม่ได้เด็กๆเขียนลงสมุดได้นะครับครูปั๊มไม่ว่าเลยสำหรับวันนี้นะครับคำศัพท์เราได้ไปสามคำด้วยกันนะครับเด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนฝึกอ่านนะครับอ่า ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาเข้าเรื่องในเรื่องของ นะครับกลอนดอกสร้อยเอ๊ะกลอนดอกสร้อยนี่คืออะไรนะ โอเคกลอนดอกสร้อยนะครับวรรคแรกมักจะเจอคำนี้ครับเอ๋ยนะครับแล้วก็วรรคสุดท้ายมักจะลงท้ายด้วย เอ๋ยนะครับตามแผนภาพตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับจะลงท้ายด้วยเอ๋ยและจะ อาจะเริ่มขอโทษทีครับจะเริ่มด้วยเอ๋ยจะลงท้ายด้วยเอ๋ยเห็นไหมครับเขาจะมีวรรคนะครับสัมผัสมีคำสัมผัสนะครับมีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะครับเด็กๆเห็นไหมครับหนึ่งบทนะครับจะมีด้วยกันสี่อ่า สี่บรรทัดด้วยกันนะครับเด็กๆเห็นไหมครับหนึ่งบทนะเด็กๆดูดีๆนะอ่ะทีนี้ เรามาดูตัวอย่างของกลอนดอกสร้อยกันครับอ่า อ่ากลอนนี้เลย กลอนดอกสร้อยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเดี๋ยวครูปั๊มจะอ่านให้เด็กๆฟังนะครับการอ่านกลอนดอกสร้อยจะต้องอ่านเป็นทำนองนะครับเป็นทำนองเดี๋ยวครูปั๊มจะอ่านนะพร้อมนะเด็กๆตั้งใจฟังนะครับ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เย้ โอเคครับเด็กๆเด็กๆจะเห็นใช่ไหมครับว่ามีคำว่าเอ๋ยแล้วเขาจะลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะครับอ่ะทีนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ดีเลยสำหรับกลอนดอกสร้อยอันนี้เป็นบทอาขยานของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเด็กๆอ่าทีนี้ เรามาดูเราเปิดหนังสือเล่มสีเหลืองนะครับเปิดไปหน้าแปดสิบเก้าเดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านเป็นทำนองกับครูปั๊มนะครับอ่าเดี๋ยวครูปั๊มจะแบ่งวรรคให้เด็กๆลองแบ่งวรรคนะครับขีดตามครูปั๊มได้เลยอ่าครูปั๊มแบ่งวรรคให้นะครับเพื่อให้เด็กๆอ่านได้มีจังหวะจะโคนมากขึ้นนะครับอ่า เด็กๆขีดตามทันนะครับโอเคเยี่ยมเลยครับลูก อ่า โอเคครับอ่า ขีดขั้นแรกขีดวรรคก่อนนะ โอเค โอเคครับอ่ะเด็กๆครับเด็กทีนี้เด็กๆนอกจากขีดวรรคแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนเลขหน้าด้วยนะครับลูกอ่ะมาเริ่มกันนะครับอ่ะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเยี่ยมครับอ่ะอีกหนึ่งรอบเด็กเอ๋ยเด็กน้อยอ่า มามาวัน วรรคที่สองนะครับความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา อ่าอ่านตามครูปั๊มนะความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา อ่าต่อมานะครับบรรทัดที่สองนะ เติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เติบใหญ่เราจะได้มีวิชา อ่าบรรทัดวรรคที่สองนะครับเป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน เย้เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดู บทที่หนึ่งก่อนนะครับอ่ะเด็กเอออ่านพร้อมครูปั๊มนะครับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน เก่งมากครับเย้อะทีนี้เรามาดูบทที่สองนะครับได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนอ่ะเรามาใส่ทำนองกันครับได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน อ่าเป็นอย่างไรบ้างครับโอเค จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล อ่าตามครูปั๊มทันไหมครับเย้ ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน อ่า เยี่ยมครับ เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเออ เอปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับอ่าเราถือว่าเป็นอาขยานเลยนะครับเราก็หัดท่องไว้นะครับให้เป็นทำนองแบบนี้นะครับลูกนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆกลับไปท่องนะครับโอเคครับอ่ะทีนี้หน้าแปดสิบเก้าข้างล่างใช่ไหมครับเขามีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยอ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาทำพร้อมครูปั๊มเลย นะครับเขาบอกว่าเลือกนำคำพิมพ์ตัวหนาข้างบนที่มีความหมายตามที่กำหนดให้มาเติมอ่ะเขียนด้วยตัวบรรจงตัวบรรจงก็คือเขียนด้วยตัวสวยๆอย่างเช่นข้อแรกเขาบอกว่าหมายถึงพยายามมุ่งมั่นอะไรครับภาคเพียรนั่นเองครับลูกข้อที่สองหมายถึงการเล่าเรียนฝึกฝนและอบรมหมายถึงอะไรครับศึกษานั่นเองครับเก่งมากเลยอ่าเขียนตามครูปั๊มทันนะเขียนลายมือสวยๆนะครับลูก อ่ะข้อสามข้อสามหมายถึงทนทำอย่างไม่คิดถึงความลำบากนะครับหมายถึงตรากตรำอ่าตรากตรำโอเคครับอ่าข้อที่สี่หมายถึงต่ำกว่า ยังน้อยอยู่หมายถึงอะไรครับด้อยนั่นเองครับอ่า โอเคข้อที่ห้าฝืนใจทนหมายถึงอะไรครับจำนนนั่นเองครับลูกเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับอ่ะหมายถึงสิ่งที่เป็นผลดีหรือมีคุณหมายถึงประโยชน์นั่นเองครับลูกเย้ ตามครูปั๊มทันใช่ไหมถ้าตามทันครูปั๊มนะครับไปหน้าต่อไปเลยนะก็คือที่หน้าที่เก้าสิบครับเก้าสิบนะครับ อ่า เขาหมายถึงคำร้อยกรองชนิดหนึ่งบทแรกมีคำว่าเอ๋ยและลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยคือ กลอนดอกสร้อยที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับเยี่ยมเลยอ่ะต่อมาข้อแปดนะครับหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานมีความหมายเป็นคติสอนใจนั่นคือสุภาษิตครับเย่ อ่ะทีนี้ข้อเก้าครูปั๊มจะให้เด็กๆเป็นคนคิดเองนะครับให้นักเรียนลองคิดดูนะครับว่าเอ๊ะเราได้เรื่องอะไรจากคำกรอน เด็กเอ๋ยเด็กดีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆนึกไม่ออกเด็กๆกลับไปอ่านอีกหนึ่งรอบอ่านฝึกอ่านเป็นทำนองด้วยนะเด็กๆจะได้เก่งแล้วก็ในคาบเรียนครูปั๊มจะมาสอนเด็กๆฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้นะครับให้เด็กๆนะทำหน้าเก้าสิบตามครูปั๊มทันนะครับอ่าต่อไปข้างล่างก็จะมีนี่เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดรูปเด็กน้อยที่กำลังศึกษาอ่าครูปั๊มมีตัวอย่างภาพมาให้ดูเป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆอ่าใครจะวาดอย่างไรเด็กๆก็วาดได้เลยตามจินตนาการของตัวเองนะครับลูกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับให้เด็กๆทำหน้าอะไรครับหน้าแปดสิบเก้ากับหน้าเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นครูปั๊มเฉลยไว้ให้แล้วให้เด็กๆทำตามนะและที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมอย่าลืมอะไรครับฝึกอ่านกลอนดอกสร้อยด้วยนะอ่านให้เป็นทำนองนะสำหรับวันนี้ครูปั๊มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันนะครับเย้